นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้บูรณาการ CBL หรือชุมชนเป็นฐาน เรื่อง โครงสร้างภายในของพืช รายวิชาชีววิทยา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า มีจุดประสงค์การเรียนรู้ เพื่อเน้นให้ผู้เรียนสามารถเปรียบเทียบโครงสร้างภายในของพืช และสามารถนำพืชในชุมชนมาใช้ประโยชน์ ประดิษฐ์เป็นชิ้นงาน เพื่อใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตประจำวัน ในรูปแบบของการจัดการเรียนการสอน ครูนำตัวอย่างพืชในท้องถิ่น ให้นักเรียนสังเกตลักษณะภายนอกก่อนที่จะทำการศึกษาโครงสร้างภายในของพืช จากนั้นนักเรียนได้ทำการทดลอง ซึ่งในกระบวนการทดลองจะมีการศึกษาโครงสร้างภายในของพืช ในระหว่างการทดลองจะเน้นให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง เพื่อได้ศึกษาโครงสร้างต่างๆของพืชได้อย่างมีความเข้าใจมากขึ้น หลังจากทำการทดลอง ครูอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับพืชในท้องถิ่นของนักเรียน ซึ่งถือว่าเป็นพืชที่มีความสำคัญในชีวิตประจำวันของนักเรียนและคนในครอบครัว โดยให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกัน เพื่อศึกษาพืชที่อยู่ในท้องถิ่น และนำพืชที่อยู่ในท้องถิ่นของนักเรียนมาหนึ่งชนิด เพื่อประดิษฐ์เป็นชิ้นงานที่เกิดจากพืชนั้นๆ และทำการออกแบบผลิตภัณฑ์ หรือออกแบบโลโก้ที่เป็นสัญลักษณ์ หรือเป็นเอกลักษณ์ที่บ่งบอกความเป็นท้องถิ่นเอง จากกิจกรรมนี้ นักเรียนได้ลงพื้นที่ในชุมชนของนักเรียน เพื่อสอบถามชาวบ้าน คนในครอบครัวว่ามีพืชชนิดไหนที่สามารถนำมาประดิษฐ์เป็นชิ้นงานได้ จากการสอบถามข้อมูลพืชจากชาวบ้าน ก็นำมาสู่การประดิษฐ์ชิ้นงานของนักเรียน โดยชิ้นงานของนักเรียนเป็นชิ้นงานที่นักเรียนออกแบบเอง
โดยโลโก้ของเรามีแรงบันดาลใจมาจากลิงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอโกสุมพิสัยนะคะกำลังนั่งปิกนิกบนเสื่อซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของเราอย่างมีความสุขนะคะ โดยมีลิงตัวหนึ่ง ยกนิ้วโป้งให้เราค่ะ
มีเหรียญโปรยทานค่ะ ก็คือใช้แทนการใช้แทนริบบิ้นนะคะ ที่มีราคาอาจจะมีราคาสูงหรือเล็กน้อยอยู่บ้าง แต่ก็แต่ก็การใช้ผลิตภัณฑ์จากการใช้ไปจากพืชมาทำก็สามารถลดต้นทุนของเราได้ค่ะ
นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ชุมชนเป็นฐาน CBL จึงเป็นการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ชุมชนเป็นฐานการเรียนรู้ เป็นรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้จากการปฏิบัติงานจากสถานการณ์ในชุมชน